ครับผมพี่น้อง มือนี่จุดน้ำมันครับ จุดน้ำมัน บ่ายโมงยี่สิบ บ่ายโมงยี่สิบ เริ่มแล้วครับ เร่งเครื่องเลย แก๊สเริ่มมาแล้วครับ แต่บ่ทันได้เต็มที่ ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงครับ ผมเริ่มจุดเตาบ่ายโมงยี่สิบ ตอนนี้ก็บ่ายสองยี่สิบแล้ว เป็นไม้ที่มีความชื้นครับ เดี๋ยวอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงอีกหนึ่งชั่วโมงผมจั่งสิเซาปล่อยน้ำมัน หรือว่าซั่นนี่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนี่แหละครับ ตอนนี้เตาก็ได้ติดแล้วครับ เตาติดแล้ว ผ่านมาชั่วโมงครึ่งครับ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวผมก็ไดิถอดอันถาดน้ำมันออกครับ หัวน้ำมันออก ก็สิปล่อยน้ำมันมันไหม้หมดถาดก่อนจั่งสิเอาออกดอกครับ เตาติดแล้วครับ